สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Fingo ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็มีอุปสรรคในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ผมอยากแนะนำให้สมาชิกนะครับ ลองใช้วิธีการนี้ดูนะครับ นั่นก็คือให้พวกเรานะครับดาวน์โหลดจากลิงก์ที่ทางบริษัทให้สำรองมานะครับ ผมได้ส่งเข้ากลุ่มไปแล้วนะครับ หรือท่านใดยังไม่ได้ก็ติดต่อกับ upline ของท่านนะครับนะ ลิงก์ที่ว่าคือลิงก์นี้นะครับนะให้พวกเรานะครับ ลองกดเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ จากนั้นก็นะระบบมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันบอกว่าให้เราคลิก at the upper corner choose to open in browser ก็คือเขาให้เรานะกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม 3 ขีดนี้นะครับเนี่ย ปุ่ม 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็กดจุดนี้นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ เปิดด้วยแอปอื่นนะครับ เปิดด้วยแอปอื่นตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการดาวน์โหลดได้เลยนะครับเราก็กดดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปได้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ ลองทำดูนะครับ นี่คือช่องทางสำรองในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Fingo ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จขึ้น AT โดยเร็วนะครับ สวัสดีครับ